เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีนะห้องข่าวเล่าเรื่องเช้ากับเราทั้งสี่สาวค่ะในช่วงนี้มาดูในตำแหน่งของกรทกันบ้างนะคะจำนวน ยี่สิบ คน แล้วก็ประธานอีกหนึ่งนะคะก็เริ่มที่จะมีโผรายชื่อออกมาเป็นระยะระยะนะคะแต่ว่าเราไปฟังมุมมองของนายสุรชัยค่ะที่ในตอนนี้เองก็มีโผออกมาว่าจะมีสนชนั้นเข้านั่งอยู่ในตำแหน่งนี้กันด้วย
ซึ่งเจ้าตัวเองก็ปฏิเสธนะคะว่าจะไม่รับค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยค่ะรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเนี่ยนะคะซึ่งท่านก็เป็นรองคนที่หนึ่งเนี่ยได้พูดถึงความคืบหน้าในกรณีที่นายกนะคะได้มีการประสานสนชให้ร่วมในการคัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมเข้าไปดำรงตำแหน่งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสามคนโดยนายสุรชัยบอกว่ายังอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งบุคคลดังกล่าวอาจเป็นบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสนช หรือว่าเป็นบุคคลภายนอกก็ได้เนื่องจากตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าเจ็ดที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่หนึ่งปีห้าแปดเนี่ยนะคะไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติไว้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามมีบทบัญญัติให้ผู้ที่มายกร่างรัฐธรรมนูญต้องเว้นวรรคทางการเมืองหรือการดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมืองเป็นเวลาสองปีเพื่อป้องกันไม่ให้มีผลประโยชน์ทับซ้อนตนยอมรับว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ที่จะเข้ามาทำหน้าที่หน้าที่เนี่ยค่ะตัดสินใจยากเพราะว่าบางคนก็ยังมีความต้องการที่จะเล่นการเมืองหลังจากที่รัฐธรรมนูญใหม่ประกาศใช้ โดยส่วนตัวนั้นนายสุรชัยบอกนะคะยืนยันแน่นอนว่าจะขอปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มที่ในฐานะรองประธานสนชคนที่หนึ่งอ่ะนี่คือท่าทีของนายสุรชัยนะคะไม่ได้พูดเลยว่าจะไปนั่งหรือไม่นั่งแต่ยืนยันว่าจะขอทำหน้าที่ในฐานะรองประธานสนชคนที่หนึ่งอย่างเต็มที่
และยังบอกด้วยนะคะบอกว่าในตอนนี้ยังไม่มีสมาชิกสนชในตอบรับร่วมร่างรัฐธรรมนูญแต่ขอจองล่วงหน้าในสามเก้าอี้เพราะว่าต้องทำหน้าที่สื่อสารระหว่างกันนะคะ
มาดูกันต่อนะคะกับอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้เคยมีชื่อนะคะว่าจะไปนั่งเป็นประธานด้วย แต่ก็ตั้งแต่มีข่าวเนี่ยยังไม่ได้มีการรายงานออกมานะคะว่าท่านปฏิเสธหรือว่าตอบรับอย่างไรอย่างชัดเจน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธแล้วนะคะว่าไม่ได้มีการทาบทามแต่อย่างใดกับทางด้านของนายอนันต์ปันยารชุนค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะบอกว่ายังไม่ถูกทาบทามเข้ารับตำแหน่งประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ แต่หากถูกทาบทามจริงจะตอบรับหรือไม่นั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ส่วนข้อเสนอในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเชื่อว่าจะเขียนอย่างไรก็ไม่สามารถสร้างประชาธิปไตยในสังคมได้ เพราะตัวบทกฎหมายตามไม่ทันคนใช้กฎหมาย ด้วยคนไทยนั้นมีความปลิ้นปล้อน สังคมจะดีได้ต้องมีกฎหมายที่ดีและคนในสังคมต้องเป็นคนดี สิ่งสำคัญจึงต้องวางรากฐานในเรื่องของการศึกษามีการปฏิรูปการศึกษาเน้นสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพผู้สอนและสร้างค่านิยมให้ถูกต้องไม่ปลูกฝังเรื่องคอร์รัปชัน สำหรับการปฏิรูปนั้นเชื่อว่าไม่ใช่การกระทำให้เสร็จในครั้งเดียวแต่เป็นเพียงกระบวนการที่อาจเริ่มต้นด้วยการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งกระบวนการยังคงต้องพัฒนาต่อไป ดังนั้นอย่าตกหลุมพรางของการใช้ทางลัดต่างๆในการบรรลุเป้าหมายสูงสุดจะเห็นว่าการปฏิรูปไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่มีสูตรตายตัวต่างจากการสร้างบ้านที่แบบต้องชัดเจนและทำทีละขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คุณอนันต์ปัญญารชุนบอกว่ายังขณะนี้เนี่ยยังไม่ถูกทาบทามนะคะแต่ถ้ามาทาบทามรับไม่รับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกว่าคนไทยเนี่ย มีความปลิ้นปล้อนนะคะคนไทยนะคะใช้คำว่าคนไทยนี่ใครเป็นคนไทยนี่โดนหมดเลยนะคะ ก็ สังคมจะดีต้องมีกฎหมายที่ดีและคนในสังคมก็ต้องเป็นคนดีอ่ะก็ก็ว่าด้วยประเด็นต่างๆในทัศนะของคุณอนันต์นะคะ
ในขณะที่ทางอดีตประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติอย่างทางอาจารย์เทียนฉายกีรนันท์นะคะออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีที่มีการถูกอ้างชื่อว่าเป็นผู้สนับสนุนให้ทางคุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยมานั่งประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะโดยทางอาจารย์เทียนฉายยืนยันนะคะว่าไม่ให้ความเห็นตามที่ปรากฏเป็นข่าวว่าทางคุณมีชัยเนี่ย อาจจะได้นั่งเป็นประธานกรท แต่ยอมรับว่ามีคนโทรศัพท์มาสอบถามพูดคุยเรื่องดังกล่าวแล้วก็ขอให้ไปออกรายการวิทยุช่วงเช้าโดยบอกแต่เพียงว่าทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถทั้งหมดแต่ไม่ได้ฟันธงนะคะว่าใครเนี่ยต้องนั่งตำแหน่งใดหรือเหมาะสมหรือไม่ส่วนตัวไม่สามารถให้ความเห็นเรื่องนี้ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะคะแสดงว่ายอมรับแล้วว่าตำแหน่งสปชนี่เป็นตำแหน่งทางการเมืองนะคะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ติดต่อใครหลังจากหมดวาระการทำงานในตำแหน่งประธานสปชจากนี้ไปคงจะต้องระมัดระวังเรื่องการสัมภาษณ์ให้มากขึ้นค่ะ
ส่วนตัวก็อยากให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวทำให้สำเร็จไปเลย โดยที่ไม่ต้องมาตั้งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสภาขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศชุดใหม่ให้เสียเงินของประเทศเป็นจำนวนมาก หากทำได้เชื่อว่าทุกอย่างจะจบภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน อยากให้หยิบของเดิมนำมาปัดฝุ่นนะคะ ส่วนการเสนอชื่อของนายมีชัยฤชุพันธ์ที่ปรึกษาของคสช.เป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนั้น เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลไม่ขอก้าวล่วง แต่เชื่อว่ารัฐบาลมีธงอยู่แล้ว รวมถึงสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะก็ยังคงเชื่อมั่นนะคะว่ารัฐบาลนั้นมีธงอยู่แล้ว ในการแต่งตั้งไม่ว่าจะเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็สปทนะคะสภาขับเคลื่อนในการปฏิรูปประเทศนะคะแต่ว่าส่วนตัวของคุณอำนวยคังผานะคะก็อยากจะให้นายกเนี่ยใช้มาตรา สี่สิบสี่ ไปเลยโดยการ นำตั้งนะโดยที่ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการร่าง ไม่ต้องตั้งสปทชุดใหม่เข้ามาให้เสียเงินของประเทศเป็นจำนวนมาก หากทำได้มุมมองของคุณอำนวยก็เชื่อว่าทุกอย่างนี้จะจบภายในเวลาหนึ่งเดือนเท่านั้นค่ะ
นั่นก็คือภาพโดยรวมนะคะถึงกรณีที่ใครจะเข้ามานั่งในตำแหน่งกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศบ้างซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการพาดหัวของทั้งไทยโพสต์แล้วก็ไทยรัฐวันนี้เนี่ยนะคะก็ได้บอกว่าทางคุณมีชัยเนี่ยได้มีการตอบตกลง
แล้วก็ไทยรัฐ ตอบรับ อืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็เป็นเพียงแค่การรายงานข่าวนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจำกันได้คุณมีชัยเงียบมาก
ใช่ค่ะ
ไม่มีสื่อสำนักไหนที่สามารถที่จะไปขอสัมภาษณ์ได้โทรไปท่านก็ไม่รับนะคะ
อืม อยู่ประเทศบรัสเซลส์นะคะอืม
อ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีมีรายงานข่าวบอกว่าตอนนี้คุณมีชัยเนี่ยได้ตอบตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในกรณีการมาของคุณมีชัยนะคะจะมีการดึงคณะทำงานที่เป็นกฤษฎีกาเนี่ยมาด้วยนี่คือส่วนหนึ่งที่ที่ที่เป็นแคนดิเดตของผู้ที่จะนั่งในตำแหน่งประธานทีนี้กรรมการร่างกรรมการร่างเนี่ยค่ะเห็นบอกนายกเนี่ยให้สองคนไปดูแลก็คือคุณพรเพชรวิชิตชลชัยแล้วก็คุณวิษณุเครืองามซึ่งทั้งสองคนได้มีการเตรียมที่จะทาบนักวิชาการทั้งสายนิติศาสตร์และก็รัฐศาสตร์มานะคะ
อืม อืม ค่ะ
ทั้งจากมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆนะคะอย่างมหาลัยของคุณนิชนัน
อืม
ธรรมศาสตร์นี่ก็มีชื่อนะคะทางของอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตนะคะเป็นรองอธิการแล้วก็คุณเอกบุญนะคะวงสวัสดิ์กุล วงสวัสดิ์กุลนะคะก็จะเข้ามาทีนี้ในสายที่ถือว่าเป็นสีชมพู
อืม
connection ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางด้านของ
จุฬา
จุฬาเนี่ยค่ะก็จะมีอาจารย์นันทวัฒน์ปรมานันท์อันนี้อาจารย์ก็เชี่ยวชาญทางด้านของนิติศาสตร์แล้วก็มีทางด้านของอาจารย์มานิตจุมปานะคะที่สนิทสนมกับคุณบวรศักดิ์เนี่ยเข้ามานั่งด้วยก็ต้องรอดูนะคะว่ารายชื่อออกมาตอนนี้เนี่ยจะเป็นจริงหรือเปล่าเพราะนายกบอกว่ากรรมการร่างเนี่ยล็อตแรกเนี่ยจะออกมา
อืม อืม
ก่อนที่จะเดินทางไปที่ ยู เอ็น
อืม
หลังจากกลับมา ยู เอ็น เนี่ยจะมา confirm อีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่ออกมาล็อตแรกเนี่ยใช่หรือเปล่านะคะ
ค่ะสายนิด้าก็มาเหมือนกันนะคะอย่างทางคุณทวีศักดิ์สุทกวาทินประธานสภาคณาจารย์ของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าก็มีชื่อเข้ามาค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันหรืออย่างของในสายสนชก่อนหน้านี้ค่ะที่มีการเรียกร้องว่าขอสักสองสามคนให้เข้ามาอยู่นะคะซึ่งสนชจริงๆก็ควรจะต้องมีโควต้าอยู่ในนี้แล้วด้วยอยู่แล้วเนี่ยก็มีทางคุณกล้านรงค์จันทิกนะคะประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองพลเอกสมเจตบุญถนอมอย่างนี้นะคะนายชูเกียรติรัตนชัยชาญอันนี้เป็นอดีตเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะก็คาดว่าจะอยู่ในโควต้าของสนชด้วยค่ะ
อืม ไปดูกันที่การคาดการณ์เนื้อหาหน่อยไหมคะคุณชุติมา
ก็ ใช่เพราะว่ากรทเนี่ยยังไม่ได้แต่งตั้งอย่างเป็นทางการเลยนะแต่ว่ามีบุคคลภายในรัฐบาลนี่แหละพยายามแง้มออกมาเรื่อยๆว่ามันจะต้องมีองค์กรนี้อยู่นะก็ไม่เห็นว่าจะเป็นผลเสียอะไรต่อประเทศเลยอย่างเช่นคปปเป็นต้นนะคะที่ก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะคุณวิษณุเครืองามค่อนข้างที่จะออกมาแบไตแล้วนะคะว่าอาจจะมีคปปก็อาจจะเป็นได้ก็ทำให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้ก็ออกมาพูดเลยนะคะได้มีการกล่าวถึงค่ะกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายระบุนะคะว่าในร่างรัฐธรรมนูญใหม่จำเป็นต้องมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติหรือว่าคปปนะคะว่าอยากให้นายวิษณุให้เกียรติผู้ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญก่อนเพราะขณะนี้ยังไม่ทราบเลยว่าเป็นใครแนวความคิดที่อยากให้ปัญหาการเปลี่ยนผ่านหรือว่าการระงับยับยั้งกระทำให้เสียหายจากรัฐบาลเลือกตั้งตัวเองไม่เคยค้าน
อืม
หากมีคปปที่มีอำนาจรัฐซ้อนรัฐก็จะสร้างปัญหาและความขัดแย้งจึงอยากให้ใจเย็นๆให้คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะหรือว่ากลทเนี่ยคุยกันก่อน โดยควรช่วยกันคิดทำให้ประเทศเดินหน้าโดยที่ไม่มีปัญหาในอนาคตจะดีกว่าซึ่งผู้ที่ควบคุมนักการเมืองที่ดีที่สุดคือระบบศาลองค์กรอิสระและประชาชนถ้าสังคมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องมีช่องทางที่มีการที่ในการมีส่วนร่วมนะคะถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดไม่ใช่ใช้คำลอยๆว่าปฏิรูปจะเสนออะไรก็ได้ที่ผูกพันกับฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหาร ส่วนอำนาจในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เขียนไว้ตัวเองก็มองไม่ออกว่านะคะจะคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างไรนะคะมุมมองของนายอภิสิทธิ์นะคะเพราะว่าถึงที่สุดแล้วถ้าคลี่คลายสถานการณ์ก็หนีไม่พ้นทหารตำรวจซึ่งกฎอัยการศึกก็แรงที่สุดแล้วแต่พอพูดถึงคปปก็กลับมาสู่เรื่องเดิมกล่าวหากันไปมาว่าประชาธิปไตยบ้างนะคะเผด็จการบ้างสืบทอดอำนาจบ้างเผด็จการรัฐสภาบ้างนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่อยากให้วนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้ ตัวเองนะคะก็หมายถึงนายอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะก็คิดว่าถึงเวลาที่ต้องเอาเนื้อหาสาระมาพูดกันว่าจะปฏิรูปอะไรจะสร้างกลไกแบบไหนให้รัฐบาลจากการเลือกตั้งเดินหน้าปฏิรูปส่วนการทำงานของกรทยี่สิบเอ็ดคนนั้นเป็นเรื่องยากแต่อยากย้ำว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะต้องผ่านการทำประชามติ ดังนั้นต้องทำให้ประชาชนและสังคมเห็นว่าสิ่งที่ร่างนั้นดีอย่างไรเนื่องจากไม่มีใครอยากเห็นการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่อีกนะคะโอ้พูดดีทุกเรื่องเลยนะคะเนี่ยพูดในหลักการที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดเลยนะคะสำหรับนายอภิสิทธิ์เนี่ยนะคะ
แน่นอนคุณชุติมาเพราะเขามีฉายาดีแต่พูด
เออ นั่นแหละประเด็นที่ดิฉันกำลังจะบอกว่าโอ้พูดได้มาแบบเป็นโครงสร้างที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากเหลือเกินเนี่ยถ้าถ้าไม่มองในปีห้าสองก่อนที่รัฐบาลประชาธิปัตย์จะไปจัดตั้งในค่ายทหารอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะก็ดูมีหลักการแล้วก็มีความเป็นประชาธิปไตยยึดถืออะไรต่างๆเนี่ยยึดถือประชาชนมากที่สุดเลยแต่ว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเนี่ยที่อภิสิทธิ์พูดว่าจะต้องเอาเนื้อหาสาระมาพูดกันว่าจะปฏิรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมตอนตัวเองเป็นรัฐบาลทำไมถึงไม่ทำอะคะซึ่งในตอนนี้เองหรือว่ารู้ซึ้งแล้วว่าประชาธิปไตยนั้นมันสำคัญจริงๆอืมมารู้ซึ้งตอนหลังหรือไม่อย่างไรก็ขอให้คิดได้จริงๆอะค่ะ
ก็คิดได้ในภายหลังก็ยังดี
อืม อืม
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ถึงแม้อาจจะช้าไปบ้างค่ะแต่ก็ขอให้คิดได้จริงๆและส่วนอย่างที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ควรจะพูดก่อนเช่นคุณวิษณุต้อง
อืม อืม
ต้องให้เกียรตินะคะกรทในการทำงานอะไรกันไปแบบนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยกรทก็ต้องทำตามมาตราสามสิบห้านะคะอย่าลืมว่ามันมีมาตราสามสิบห้าจริงๆไอ้เรื่องที่คุณวิษณุพูดเนี่ย
ค่ะ
จะว่าไปแล้วไม่ได้แบไตแล้วค่ะเพราะว่ามันแผ่หลามานานแล้วมาตราสามสิบห้าวงเล็บสิบพูดถึงเรื่ององค์กรที่ต้องเข้ามาควบคุมการบริหารงานแก้ปัญหาในสถานการณ์ฉุกเฉินได้แทนรัฐบาลมีอำนาจเด็ดขาดมันมีอยู่แล้วเนี่ยนะคะถ้าไม่แก้ยังไงก็ต้องร่างออกมาก็ต้องมีค่ะก็ต้องเป็นไปตามนั้น ถ้าจะให้เทพอีกนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
อย่างคุณอภิสิทธิ์แนะนำว่าให้แก้มาตราสามสิบห้าด้วยเพราะมันไม่เป็นประชาธิปไตยมาจากตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
อืม
ทีนี้ ในส่วนของการเข้าร่วมกับสปทเนี่ยนะคะถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีเองก็จะเคยบอกว่าเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามานักการเมืองทุกกลุ่มทุกสีอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ขบวนการประชาชนก็ต้องยึดกุมในหลักการความเป็นประชาธิปไตยค่ะทางด้านของประธานนปชนะคะคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ก็ได้กล่าวในรายการมองไกลผ่าน YouTube นะคะบอกว่า จุดยืนนปช จะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทและตนไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคนเข้าร่วมสปท สปทมีจำนวนไม่เกินสองร้อยคนซึ่งนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เป็นผู้แต่งตั้งให้แล้วซึ่งจะต้องแล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชนั้นสิ้นสุดลง หรือต้องเสร็จอย่างช้าในวันที่ห้าตุลาคมนี้